สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะใกล้จะจบป สอง แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาของแต่ละภาคนะคะ ที่ก็มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก อย่างเช่น ประเพณีวัฒนธรรมของภาคกลางก็จะมีประเพณีสงกรานต์นะคะ ก็มีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ หรือมีการ ส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทราย ประเพณีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงก็คือเป็นประเพณีที่เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นการขอโทษพระแม่คงคา ที่เราทำสิ่งไม่ดีลงในแม่น้ำลำคลอง นี่คือหรือประเพณีบวชนาคของภาคกลางนะคะ ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณของบิดามารดานะคะ ส่วนประเพณีของภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์เขาก็เล่นเหมือนภาคกลางนี่นะคะ มีการเล่นสาดน้ำ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ มีการส่งน้ำพระ แต่ประเพณีลอยกระทงของภาคเหนือนะคะ ความสำคัญก็เหมือนกันนะคะ เป็นการขอโทษพระแม่คงคานะคะ ที่ทำสิ่งไม่ดีไม่งาม แต่กระทงของเขานะคะ เรียกว่าลอยกระทงสาย ก็จะเอากะลามาทำเป็นกระทง แล้วก็จะมีธูปเทียนดอกไม้อยู่ในกะลา แล้วก็จะปล่อยเป็นสายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็เป็นประเพณี ลอยกระทงแต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปประเพณีของภาคอีสาน ก็เป็นประเพณีไหลเรือไฟนะคะ นักเรียนประเพณีไหลเรือไฟ ก็เปรียบเสมือนประเพณีลอยกระทงของภาคกลางเหมือนกันนะคะ เป็นการขอโทษพระแม่คงคา ที่เราทำสิ่งไม่ดีไม่งามลงในแม่น้ำ หรือปล่อยสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในร่างกายของเรา หรืออยู่ในครอบครัวของเราลอยไปกับสายน้ำนะคะ ต่อไปประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะ ก็เป็นประเพณีที่ใช้เทียนแท่งใหญ่ๆมาสลักเป็นรูป ต่างๆ นี่คือแต่การปฏิบัติของแต่ละภาคก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปประเพณี ชักพระของภาคใต้ ประเพณีชักพระของภาคหน้า ขอโทษภาคใต้ ก็เป็นประเพณี ทำบุญทางน้ำนะคะ ก็เป็นประเพณีทำบุญออกพรรษาเหมือนกันนะคะ แต่การปฏิบัติไม่เหมือนกันแล้วแต่ ภูมิปัญญาของแต่ละภาคหรือประเพณีสารทเดือนสิบสองประเพณีสารทเดือนสิบสองก็จะเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และเรียนจะเห็นได้ว่า ประเพณีของแต่ละภาคเกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะคะเอามาคิดและเอามาทำหรือเอามาปฏิบัติและก็สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในชั่วโมงนี้ คุณครูก็จะพูดถึงเรื่องคุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียน จบบทเรียนแล้วนักเรียนต้องบอก จุดประสงค์กับคุณครูได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกคุณค่าและความหมายของประเพณีไทยได้ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติตน ที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเพณีไทยได้ สาม นักเรียนสามารถสืบค้นและอนุรักษ์เกี่ยวกับประเพณีไทยได้นะคะ เรามาเริ่มประเพณี ของไทยกันเลยนะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำว่าประเพณีนะคะประเพณีหมายถึงสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน เช่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทง ประเพณีบวชนาค นักเรียนคะในสมัยก่อนประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะตรงกับวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าเมษายนของทุกปี ความสำคัญของประเพณีสงกรานต์มีดังนี้ หนึ่ง ทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและก็เป็นการสืบทอดศาสนา สอง มีการรดน้ำขอพร ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที สาม มีการละเล่นแบบไทยๆนะคะและญาติพี่น้องก็จะมารวม กันนะคะที่บ้านปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษของเรานะคะนี่แสดงถึงความรักความสามัคคีนะคะในวันสงกรานต์ค่ะ มาดูคุณค่า ของวันสงกรานต์นะคะ นักเรียนในวันสงกรานต์นี้ญาติพี่น้องของเราก็จะมาร่วมกันที่บ้านปู่ย่าตายายนะคะเมื่อรวมกันที่บ้านปู่ย่าตายายก็จะมีการทำอาหารรับประทานกันแล้วก็เตรียมทำอาหารเลี้ยงเพื่อนบ้านในหมู่บ้านของเราและเช้าขึ้นมาในวันที่สิบสามก็จะนำอาหารที่เราเตรียมไว้นั้นไปทำบุญตักบาตรไหว้พระ นี่คือคุณค่าของวันสงกรานต์นะคะ หลังจากเราไปทำบุญสงกรานต์ที่ วัดเสร็จแล้วกลับมาเราก็จะมีการเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านของเรานี่นะคะมาอะไรคะมารดน้ำขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เรานี่ก็เป็นการอะไรคะแสดงความรักความสามัคคีในชุมชนของเรานะคะถึงเราจะไม่รู้จักกันเราก็มีแสดงออกถึงความรักกันได้นะคะ นี่คือเป็นคุณค่าต่อชุมชนและครอบครัวนะคะให้เรามาอยู่ร่วมกันแสดงความรักความสามัคคีกันนะคะต่อไปก็จะมีการเล่น สาดน้ำนะคะเล่นสาดน้ำก็เป็นการเล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะให้เรารู้จักกัน จะเห็นได้ว่าประเพณีไทยเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะดูแล้วแบบสบายใจรู้สึกเห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะคะทุกหมู่บ้านก็จะแสดงความรักความสามัคคีกันนะคะหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีการละเล่นแบบไทยๆนะคะจนถึงวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่เขาก็บอกว่าเป็นวันครอบครัวไทยนะคะญาติพี่น้องก็จะมาทำอาหารรับประทานร่วมกันนะคะนี่คือคุณค่าและความสำคัญของ ประเพณีสงกรานต์ ต่อไปมาพูดถึงความสำคัญของวันลอยกระทงนะคะ คนโบราณถือว่าน้ำ มี ประโยชน์และมีคุณค่าต่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือพืชหรือสัตว์เราต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิต ในเดือนสิบสองนี้น้ำจะเต็มตลิ่งเต็มคลองหมดเลยนะคะพระจันทร์ก็เต็มดวงบรรพบุรุษก็เลยถือโอกาสนำ นำสิ่งแวดล้อมเช่นกระ ใบตองกระทงนะคะหยวกกล้วยมาเย็บเป็นกระทงและทำจุดธูปจุดเทียนนะคะเพื่อขอขมาพระแม่คงคาให้ทำไมคะ ให้ในสิ่งที่เราทำไม่ดีไม่งามและให้เรามีน้ำกินน้ำใช้ตลอดไปนะคะนี่คือความสำคัญและเราก็เป็นไงคะได้มาทำกระทงร่วมกันในหมู่บ้านของเรานะคะแบ่งกันแบ่งกระทงกันแบ่งหยวกกล้วยกันนี่ก็แสดงออกถึงความรักความสามัคคีในชุมชนของเราและก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยนะคะ ต่อไปประเพณีบวชนาคประเพณีบวชนาคส่วนใหญ่ก็จะมีคนที่นับถือศาสนาพุทธผู้ชายไทยที่นับถือศาสนาพุทธก็จะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามานะคะก็จะเป็นการตอบแทนญาติพี่น้องนี่ไงก็มีคุณค่าคือญาติพี่น้องมาทำไมคะมาร่วมแสดงความ ยินดีด้วยที่ลูกชายบ้านไหนได้บวชนะคะก็นี่คือแสดงถึงความรักความสามัคคีในหมู่บ้านของเราและในครอบครัวของเราด้วยนะคะนี่คือประเพณีของไทยที่มันมีคุณค่าทางจิตใจมากเลยอย่างแต่ละภาคก็อย่างเช่นภาค อีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะประเพณีบุญบั้งไฟของเขานะคะก็จะมีการทำบุญตักบาตร คนในหมู่บ้านก็จะมาร่วมกันทำบั้งไฟเพื่อจุดให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลหรือประเพณีแห่เทียน เข้าพรรษานะคะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีการฟ้อนรำนะคะสวยๆงามๆนี่ก็คือคุณค่าทางจิตใจและเกิดความรักความสามัคคีในหมู่บ้านภาคใต้ก็เหมือนกันนะประเพณี ชักพระหรือประเพณีรากพระเป็นการ รวมญาติพี่น้องมาทำบุญนะคะมาทำอาหารรับประทานกันแล้วก็ทำบุญตักบาตรไหว้พระนะคะแล้วก็รับประทานอาหารอันนี้ก็เป็นการสืบข้อสืบขอโทษสืบทอดประเพณีของไทยไม่ให้สูญหายไปอีกเหมือนกัน นักเรียนจะเห็นได้ว่า ประเพณีของไทยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่มันมีคุณค่าและมีความสำคัญที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีนะคะคือญาติพี่น้องมาพบปะกันนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าประเพณีของไทย มีอะไรอีก ให้นักเรียนไปสืบค้นดูนะคะว่าในสมัยก่อนนั้นเรามีประเพณีอะไรอีกมากมายเลยนะนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับ คุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทยไปแล้วทั้งสี่ภาคนั้น ลองมาประลองคำถามสักสองสามข้อนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง วัน ปีใหม่ของไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ คำตอบที่ถูกต้อง ตรงกับวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี คำถามข้อที่สอง ประเพณีลอยกระทง ทำเพื่ออะไรคะ คำตอบที่ถูกต้อง เป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราทำน้ำหรือทิ้งสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำลำคลอง ข้อที่สาม ประเพณีทำบุญทางน้ำ เรียกว่าประเพณีอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้อง ประเพณีชักพระหรือประเพณีชักพระของภาคใต้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาสรุปคุณค่าและประเพณีของไทยกันอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนคะ ประเพณีคือสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานะคะ ประเพณีของแต่ละภาคก็เกิดจากความคิดความสร้างสรรค์หรือภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนั้น นักเรียนจะเห็นได้ว่าประเพณีที่สำคัญของไทยก็อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีบวชนาค ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยโคมนะคะ ภาคอีสานก็จะเป็นประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีไหลเรือไฟ ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นประเพณีชักพระหรือประเพณีสารทเดือนสิบสอง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทยไปแล้วนั้น โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ